สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้มอง outlook ระหว่างวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน้ำหนักของปัจจัยที่นักลงทุนให้ความสนใจมากที่สุดตอนนี้คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการปรับเพดานหนี้ของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็มีกำหนดเส้นตายในสัปดาห์นี้นะคะ คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เพราะฉะนั้นในช่วงที่ก่อนจนถึงวันถึงเส้นตาย สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะยังคงภาพของความผันผวนขึ้นขึ้นลงลง ไปตามปัจจัยต่างๆที่เข้ามาในระยะสั้นนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะรอความชัดเจนในวันที่ สิบเจ็ด ซึ่งเราก็มองว่าการเจรจาทางด้านการเมืองเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะพูดคุยกันจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับการต่อรองทางด้านการเมืองนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดอาจจะใจชื้นขึ้นมานิดนึงในเรื่องของข่าวระยะสั้นที่เข้ามาเกี่ยวกับการที่ทางประธานาธิบดีโอบามานะคะได้เสนอชื่อของคุณ เยเลนนะคะ ซึ่งเป็นรองประธานเฟด ในปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานเฟดแทนเบเรนเก้ที่กำลังจะมีการครบวาระในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ซึ่งตลาดค่อนข้างตอบรับในเชิงบวก เนื่องจากว่าทางคุณเยเลนเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนับสนุนในแนวความคิดเรื่องของการใช้มาตรการ คิว อี ในการกระตุ้นตัวเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็รอจนกว่า ตัวภาวะของการว่างงานต่างๆเนี่ยเริ่มจะดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะอยู่ไปทางสาย สายพิราบนะคะ ตามที่เป็นศัพท์ที่พูดกันนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะไปในทางผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยตอบรับในเชิงบวกนะคะ ความคาดหวังในเรื่องของการเลื่อนการถอนมาตรการ คิว อี ออกไปอีกเนี่ยก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่าโฟกัสหลักของตลาดตอนนี้คงอยู่ที่เรื่องของการปรับเพดานหนี้ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นช่วงก่อนที่จะมีความชัดเจนคงมีความผันผวนนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วในช่วงปลายสัปดาห์หลังวันที่ สิบเจ็ด ไปเนี่ยเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะมีแรงเหวี่ยงออกไปในทางใดทางหนึ่งนะคะ ตาม ผลเรื่องของ ข้อสรุปที่ได้นะคะ ถ้าตกลงกันได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่ดูยุ่งยากมากจนเกินไปเนี่ยคิดว่าตลาดก็คงจะอยู่ในทางปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงต่อนะคะ แต่ถ้าในทางกลับกันกลับไม่สามารถตกลงกันได้หรือว่าผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยข้อกฎหมายอื่นๆนะคะ คิดว่าเป็นการสะท้อนความขัดแย้งนะคะของพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคนะคะ Republican กับ Democrat นะคะ คิดว่าไม่น่าจะส่งผลบวกต่อตลาดนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการปรับตัวลงแรงของตลาดด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงก่อนหน้านี้ที่คือขึ้นมารับข่าวในเรื่องของคุณเยเลนไปนะคะก็น่าระวังถ้าออกมาแล้วมีความผิดหวังในเรื่องของการปรับเพดานหนี้เนี่ยก็น่าระวังสำหรับการถอยลงมาของตลาดที่จะดูค่อนข้างแรงด้วยนะคะในกรอบที่เรามองนะคะในรอบสัปดาห์เราคงมองเอ่อเป็นกรอบกว้างๆนะคะแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะในช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดมีแรงเหวี่ยงในระหว่างทางค่อนข้างสูงแล้วอยู่ในลักษณะของการขึ้นขึ้นลงลงสลับกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะยังคงพอเก็งกำไรเทรดอยู่ในกรอบได้นะคะในช่วงจังหวะของการอ่อนตัวลงเรายังคงมองว่าน่าจะเป็นโอกาสสำหรับการซื้อเพื่อรอเอ่อทำกำไรเมื่อดัชนีดีดตัวขึ้นนะคะเป็นกรอบช่วงเป็นช่วงไปนะคะ ซึ่งธีมหรือว่า หุ้นที่น่าสนใจเลือกช่วงนี้ก็คงจะต้องเลือกเป็น selective เป็นรายตัวนะคะหรือว่าถ้ามองเป็นธีมเนี่ยเราก็มองว่าธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง หุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากการเข้าสู่ High Season ในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะยังคงได้อานิสงส์อยู่นะคะ รวมไปถึงเรื่องของ ฤดูการประกาศผลประกอบการนะคะไตรมาสที่สามที่จะเริ่มขึ้นต้นขึ้นนะคะซึ่งธนาคารกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ประกาศออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นเรื่องของการเก็งกำไรในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เข้ามานะคะเช่นเคยนะคะหุ้นสามตัวที่เรานำเสนอเข้ามานะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเรานำเสนอตัวแรกเลยเนี่ยคือตัวบางจากปิโตรเลียมนะคะก็คือตัว บี ซี พี นะคะตัวนี้เนี่ยเราถึงแม้ว่าเราจะมองว่าแนวโน้มในค่าการกลั่นในไตรมาสที่สามเนี่ยคงจะมีระดับที่อ่อนตัวลงจากไตรมาสก่อนนะคะก็เราไตรมาสก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เหรียญต่อตันนะคะแต่ว่าในไตรมาสที่สามเนี่ยน่าจะเหลือประมาณสัก ห้าจุดห้า เหรียญต่อตันนะคะแต่ว่าการอ่อนตัวลงของค่าการกลั่นเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีผลกระทบในเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะเพราะว่าผลการดำเนินงานของตัวบางจากเองเนี่ยน่าจะยังคงได้ประโยชน์จากในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะโดยราคาน้ำมันดิบเมื่อช่วงไตรมาสที่สองเอ่อก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญนะคะส่วนไตรมาสที่สามเนี่ยราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกเหรียญต่อบาร์เรลนะคะซึ่งก็จะทำให้ได้ประโยชน์คือไม่ไม่มีผลเรื่องของการขาดทุนสต็อกเข้ามานะคะเช่นที่เคยเกิดขึ้นจำนวนมากในช่วงไตรมาสที่สองนะคะเพราะฉะนั้นไตรมาสที่สามเนี่ยตัวผลดำเนินการดำเนินงานตรงนี้ก็ยังดูไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย มีการกลับมาเดินเครื่องของหน่วยกลั่นสูญญากาศนะคะก็เชื่อกันว่าจะทำให้ในส่วนของไตรมาสที่สามเนี่ย จะทำให้มีมีเป็นประโยชน์ต่อต่อตัวผลการดำเนินงานของตัวบางจากด้วยนะคะเพราะว่าสามารถเดินโรงกลั่นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีส่วนสำคัญในการช่วยหนุนให้ค่าการกลั่นของบางจากเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่เหนือกว่าอุตสาหกรรมโดยทั่วไปนะคะด้วยความได้เปรียบทางด้านต้นทุนนะคะจากที่ร่วมครึ่งหนึ่งของน้ำมันดิบที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำมันดิบ ที่ใช้อยู่ในภายในประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในส่วนของระดับต้นทุนของบางจากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบคนอื่นนะคะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องแบกรับต้นทุนจากข้างนอกที่ราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในแง่ของธุรกิจอื่นของตัวบางจากเนี่ยเขาได้มีการขยายตัวเข้าไปสู่ธุรกิจไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คงจะเข้ามาช่วยสนับสนุนความมั่นคงของผลการดำเนินงานของบางจากในอนาคตนะคะ ในส่วนของไตรมาสที่สามเนี่ยจะเป็นไตรมาสแรกนะคะ ที่บางจากเนี่ยจะรับรู้ผลการดำเนินงานของทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองเข้ามาเต็มไตรมาสนะคะ จากไตรมาสก่อนเนี่ยที่จะ ก่อนที่จะมีการขยายเฟสสามในกลางปีห้าเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองแนวโน้มก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ ผลประกอบการ เรามองตัวบางจากเนี่ยราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ กรอบเทรดในระยะสั้นเนี่ยเราให้แนวรับที่ สามสิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สามสิบหกบาทนะคะ จุดคัทลอสให้ที่ สามสิบสองบาทค่ะตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามานะคะ ก็คือตัว B-Land นะคะ คือบางกอกแลนด์ ตัวนี้เนี่ยก็คงมีการเทรดเข้ามากันคึกคักเป็นระยะนะคะ ตัวข่าวที่แบ็คที่หนาๆตาหนาๆหูนะคะ มาโดยตลอดก็คงจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์หลักของบริษัทนะคะ ซึ่งมีมูลค่าตามบัญชีหรือว่ามูลค่าบุ๊กเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าราคาตลาดนะคะ ต่ำกว่ามากกว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะซึ่งในรอบบัญชีระยะเวลาการปิดรอบบัญชีปีสิ้นปีสิ้นปีเนี่ยคือมีนาปีห้าเจ็ดนะคะ ก็จะมีการนำสินทรัพย์ที่มีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาสร้างกำไรนะคะ โดยตัว บีแลนด์ เองเนี่ยก็ยืนยันในเรื่องของแผนในการขายตัว Impact เข้าไปในกองทุนตัว รีท นะคะ อาร์ อี ไอ ที นะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะได้กำไรจากการขายเนี่ยราวๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ที่จะบุกเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีห้าเจ็ดนะคะแล้วก็ยังมีการนำที่ดินเปล่านะคะ ในส่วนของเมืองทองแล้วก็ศรีนครินทร์เนี่ยมาพัฒนาใหม่ด้วยนะคะ โดยอาศัยในส่วนของต้นทุนที่มีอยู่เดิม ซึ่งค่อนข้างต่ำนะคะ ทำเลที่ดีนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะบุ๊กกำไรเข้ามาในปีห้าแปดนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าวงจรในการทำกำไรของ B-Land เนี่ยก็คงจะกลับมาฟื้นตัวได้โดดเด่นในปีห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ในทางกลับกันนะคะ เรามองในส่วนของภาระหนี้บ้างนะคะ ตัว B-Land เนี่ยถือว่ามีภาระหนี้ที่ค่อนข้างน้อยมากนะคะ เหลือแค่หุ้นกู้สกุลเงินต่างประเทศนะคะ อยู่ราวๆแค่ สามพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็จะซื้อคืนในในราคาที่มีส่วนลดในรอบบัญชีปีหน้านะคะ ซึ่งก็จะมีการบันทึกส่วนของกำไรจากการซื้อหนี้คืนได้ในปีห้าแปดด้วยนะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังซื้อขายอยู่ค่อนข้างต่ำกว่า book value นะคะ ที่เรามองไว้ที่ สองบาทสามสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะยังคงมี room สำหรับการ trading เก็งกำไรเป็นรอบๆไปนะคะ เราก็ยังแนะนำเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรตัว B-Land นะคะ แนวรับเนี่ยเราให้ไว้ที่ประมาณบาทหกสิบนะคะ ในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งบาทแปดสิบนะคะ ตัดขาดทุนที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด ค่ะตัวสุดท้ายนะคะที่เราแนะนำเข้ามานะคะ ก็คือเอ่อตัวแทนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่ง ก็กำลังจะมีการประกาศตัวงบออกมานะคะ เราชอบตัว ที เอ็ม บี นะคะ ก็คาดว่า ที เอ็ม บี เนี่ยจะเป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามออกมาโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนะคะ โดยคาดว่าจะมีกำไรเนี่ยราวๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเติบโตขึ้นกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จากกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่คาดว่าจะมีกำไรสุทธิ ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่า ที เอ็ม บี เนี่ยจะเติบโตได้โดดเด่นกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มค่อนข้างเยอะนะคะ การปรับปรุงโครงสร้างสินเชื่อนะคะ แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเข้มข้น เข้มข้นนะคะ ก็จะทำให้ผลประกอบการปี ห้าหก ของ ที เอ็ม บี เนี่ยมีการเติบโตที่สูงถึง สองร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ คาดว่าจะมีกำไรสุทธิรวมประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ ถึงแม้ว่าในขณะนี้เนี่ยราคาหุ้นของ ที เอ็ม บี ถือว่าจะสูงขึ้นเกินกว่าราคาพื้นฐานที่เรามองแค่ สองบาทหกสิบเจ็ด ไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่ามีประเด็นเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรเกี่ยวกับการขายหุ้นที่ ไอ เอ็น จี ถืออยู่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะเทรดเข้าขึ้นไปเกินราคาพื้นฐานได้นะคะ โดยเราก็ยังมีความคาดการณ์ว่าในเรื่องของราคาขายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองถึง สองจุดสาม เท่าของมูลค่าบุ๊กนะคะ หรือว่ามูลค่าตามบัญชีนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ราคาขายของ เอ่อ ที เอ็ม บี เนี่ยน่าจะอยู่โดยประมาณประมาณ สองบาทหกสิบหก จนถึง สามบาทหกสตางค์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกรอบของการ trading ในระยะสั้นจากข่าวเรื่องของการเก็งกำไรราคาขายนะคะ ซึ่งเอ่อเราก็ให้แนวรับทางด้านเทคนิคนะคะ ถ้าสำหรับเป็นการเทรดในระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ สองบาทหกสิบแปด นะคะ แล้วก็แนวต้านที่ สองบาทเก้าสิบหก นะคะ ตัดขาดทุนที่ สองบาทหกสิบสอง นะคะ นั่นก็คือหุ้น สาม ตัวที่เรานำเสนอเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรเป็นรอบนะคะ ในช่วงนี้ ในภาวะที่ตลาดค่อนข้างจะมีความผันผวนนักลงทุนก็อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการติดตามข่าวสาร แล้วก็จับตาดูปัจจัยหลักให้ใกล้ชิดนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ